กระบวนการแปรรูปเพื่อสร้างรายได้จากการทอผ้า ผ้าจกไทยยวนของดีเมืองราชบุรี นอกจากทอใช้สอยภายในบ้าน ได้กลายมาเป็นสินค้าเศรษฐกิจชุมชน ยกระดับความเป็นอยู่ให้กับชุมชน สร้างงานสร้างรายได้กลับเข้ามาในชุมชน ซึ่งนอกจากผ้าทอผืนใหญ่แบบดั้งเดิมแล้ว การแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้กลายเป็นสินค้าประเภทอื่นๆ ยิ่งเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าชิ้นนั้นอีกทวีคูณ ไม่ว่าจะเป็นผ้าจกไทยยวน อันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดราชบุรีแล้ว ยังมีผ้าขาวม้าที่ทอจากฝ้ายแท้ๆ ที่มีลวดลายสวยงาม ส่วนใหญ่จะทอสองลายคือ ลายหมากรุก และลายตาปลา เป็นผ้าขาวม้าที่สวยงาม ราคาไม่สูง สีไม่ตก นอกจากนี้คนรุ่นใหม่ เช่น นักเรียนในชุมชนดอนแร่ มีการอนุรักษ์ผ้าจกไทยยวน มีการเรียนรู้การทอผ้า เรียนรู้การแกะโฉนดลายผ้า หรือการวางลายผ้าจกในกระดาษ โดยบางส่วนมีการคัดลอกลายมาจากศูนย์หัตถกรรมทอผ้าพื้นเมือง วัดนาหนอง อีกทั้งยังมีการสร้างสรรค์ลายประกอบที่มีการประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ตามจินตนาการอีกด้วย และนำเอาลวดลายที่ประดิษฐ์ขึ้นมาทอด้วยกี่ผ้าที่ชาวบ้านทำไว้ใช้เอง ซึ่งสามารถทอได้ทั้งผ้าจกลวดลายที่ประดิษฐ์ขึ้น ผ้าพื้น ผ้าแถบ และนำไปแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆ เช่น ย่าม ผ้าสบาย หมอน เป็นต้น ในส่วนของผู้สูงวัยที่มีการทอผ้าซิ่นจกในชุมชนดอนแร่ มีการนำเอาไปแปรรูปผ้าซิ่นจกลวดลายตราหมู่โบราณ เป็นเสื้อผ้าแบบต่างๆ ซึ่งเป็นลวดลายที่นิยมทอกันมากในชุมชนดอนแร่ หมอน ย่ามใส่ของ ย่ามประดับ ปลอกพวงกุญแจเป็นต้น อีกทั้งยังมีการนำไปจำหน่ายที่ตลาดไทยยวน วัดนาหนอง ตำบลดอนแร่ ในชุมชนคูบัว ก็มีการแปรรูปผ้าจกนำไปขายในกาดวิถีชุมชนคูบัวราชบุรี ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม แสดงถึงภูมิปัญญาดั้งเดิมทางด้านหัตถกรรม โดยเฉพาะการทอผ้าซิ่นลายตีนจก ซึ่งเป็นลวดลายที่มีความสวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สามารถรักษาภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น จึงเป็นสถานที่ที่ทำให้ชาวบ้านได้มีสถานที่จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อีกช่องทางหนึ่ง อีกทั้งยังมีการนำผ้าจกไปแปรรูปสินค้าแบบใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เช่น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าขาวม้าประยุกต์ มีการนำเอาผ้าจกมาใช้เพิ่มเติมจากผ้าขาวม้า มาประดิษฐ์เป็นการสร้างผลิตภัณฑ์สมัยใหม่ เช่น ร่ม หมวก มาลัย ตุ๊กตาแบบต่างๆ ช่อดอกไม้ที่ระลึก และอื่นๆอีกมากมาย
ค่ะนฤมลเทศเจริญนะคะ เจ้าของโอทอปผ้าขาวม้านฤมล ซึ่งตั้งอยู่ตำบลคุ้งน้ำวน อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีนะคะ ก็จะผลิตสินค้านะคะที่เกี่ยวกับผ้า เนื่องจากจังหวัดราชบุรีนะคะ เป็นจังหวัดที่มีผ้า หลากหลายนะคะ อันดับแรกก็จะต้องขอหยิบยกผ้าจกนะคะ ซึ่งเป็นผ้าทอที่มีคุณค่านะคะ มีมาแต่ช้านานนะคะ ก็จะเป็น ลายจกนะคะ อันนี้ก็จะแนะนำนะคะ ให้ดูนะคะว่ามันสวยงามแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดชุดนะคะ แล้วก็เอา แปลงเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสบายนะคะ แล้วส่วนหนึ่งก็จะเป็นตุ๊กตาหมีเป็นกระเป๋านะคะ ซึ่งสามารถทำได้หลากหลายนะคะ แต่ที่ลืมไม่ได้ก็ยังมีผ้าขาวม้านะคะ ซึ่งเป็นของดีแล้วก็ผลิตมานานนะคะ หลายหลายร้อยปีนะคะ ก็จะมีสีสันหลากหลายนะคะ ก็มีวันหนึ่ง ครอบครัวเรานะคะ ก็มีพี่น้องสี่คน ทุกวันแม่วันพ่อนะคะ ก็จะซื้อพวงมาลัยมากราบแม่กับพ่อกันนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าหนึ่งพวงสองสามร้อยกราบวันนี้พรุ่งนี้ก็เหี่ยวนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าทำอย่างไรที่จะหาพวงมาลัยที่มันมีคุณค่า แล้วก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ ก็ ตัวเองเป็นคนที่ ชอบผูกผ้าเวลามีจัดงานต่างๆนะคะ ก็จะมีความชอบส่วนตัวนะคะ ก็เลยมีแนวคิดว่าทำยังไงผ้าขาวม้าที่เรามีอยู่ในมือให้เกิดคุณค่า แล้วก็เกิดความสวยงามนะคะ ก็เลยบรรจงเรียงร้อยมัดจากใจนะคะ ก็เป็นมาลัยที่ตอนนี้หลายๆท่านก็คงเห็นนะคะว่ามันสวยงามแบบนี้นะคะ จากแนวคิด นะคะ ก็ได้มีการนำผ้าซึ่ง มันไม่ใช่เป็นผ้าขาวม้ากับผ้าจกอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าการที่ทำความต้องการของตลาดนะคะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ เทรนตามอายุตามวัยนะคะ แล้วก็ตามชุมชนซึ่ง เขาก็จะรังสรรค์ผ้ามาไม่เหมือนกันนะคะ เราก็เลยลงไปดูที่ชุมชนนะคะ ก็จะไปที่ชุมชนดอนแร่ รางบัวนะคะ ก็จะมีผ้าอีกสไตล์หนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ตำบลคูบัวก็จะมีผ้าขาวม้าอีกสไตล์หนึ่ง อันนี้ก็จะมีลักษณะของสีพาสเทล เราก็จะทำตามความต้องการของลูกค้าที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะ แล้วก็อีกระดับหนึ่งก็จะเป็นผ้าจก ซึ่ง ค่อนข้างมีราคาแพงนะคะ ก็คือหนึ่งถุงก็ตั้งแต่ห้าร้อยถึงราคาหลักแสนนะคะ อันนี้เราก็เอามาเพื่อให้งานพวงมาลัย ออกมาในรูปแบบที่หลากหลายนะคะ เป็นการช่วยเหลือ การผลิตของแต่ละชุมชน เพราะว่าถ้าเราสั่งเยอะนะคะ ชุมชนชาวบ้านที่ผลิตก็จะมีรายได้ตามมานะคะ นอกจากนี้เราก็ยังนำ พวงมาลัยนะคะ ซึ่งเราก็ได้เกณฑ์ชาวบ้านแล้วก็ผู้ที่สนใจทั่วๆไป ซึ่งตอนนี้เราก็เปิดสอนให้ฟรีด้วยนะคะ ก็อยากให้ชาวบ้านที่ไม่มีงานทำที่ตกงาน โดยเฉพาะช่วงโควิดนะคะ หลายๆท่านก็เดินทางกลับมาอยู่ในชุมชน แล้วก็ไม่มีงานทำแล้วก็ตกงานนะคะ เราก็มีการฝึกสอนแล้วก็เอาสินค้าก็คือผ้านะคะ เอาไป แจกจ่ายตามหมู่บ้านนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็มาส่งเรานะคะ ในส่วนของเราก็จะทำเรื่องการตลาดก็คือจะจำหน่ายที่โอท็อปผ้าขาวม้านฤมล แล้วก็ที่กาดวิถีชุมชนคูบัวนะคะ ก็ขอให้ช่วยกันสนับสนุนนะคะ เพราะว่าเป็นการต่อยอดนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ที่แท้จริงให้กับชุมชน แถบตำบลคุ้งน้ำวน และก็ตำบลใกล้เคียงตลอดจนผู้ที่สนใจนะคะ ที่ตกงานก็สามารถที่จะเอาสินค้าเราอะ ไปทำการตลาดได้นะคะ อันนี้ก็ นอกจากนี้นะคะ เราก็คิดว่า สิ่งหนึ่งที่เราไป งานศพนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าเห็นพวงหรีดซึ่งเป็นดอกไม้สดนะคะ วันแรกที่เราไปเคารพแสดงความเสียใจก็มีความรู้สึกสดชื่นสวยงาม แต่สุดท้ายก็เป็นภาระของพระภิกษุสงฆ์นะคะ พอเสร็จงานเจ้าภาพกับพระภิกษุสงฆ์ก็ ต้องมานั่งเก็บนะคะ พวงหรีดซึ่งเป็นดอกไม้สดพวงหนึ่งตั้งแต่ห้าร้อยจนถึง ห้าพัน นะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอาผ้าที่เรามีอยู่นะคะ ประดิษฐ์คิดแล้วก็ทำเป็นพวงหรีดนะคะ ซึ่งก็ ต้องใช้แรงงานในการที่ว่าจะมาผูกผ้านะคะ แล้วก็ต่อยอดไปถึง ลูกค้าชุมชนที่ผลิตกระด้งนะคะ เพราะว่าเราได้เอากระด้งมานะคะ ประยุกต์กับผ้าขาวม้าที่เรามีอยู่ตลอดจนบางครั้งเราก็มีการจ้างงานนะบางส่วนแล้วก็ใช้ใบตองแห้งนะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่มันอยู่รอบๆบ้านเรานะคะ มาประดิษฐ์เป็นดอกไม้นะคะ แล้วก็จัดตกแต่งซึ่งก็มีความสวยงามหลากหลายตามสีสันของผ้านะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า บางบางจังหวัดก็จะชอบสีสดๆนะคะ ถ้าในกลุ่มของวัยรุ่นก็จะชอบสีโทนคลาสสิกหรือโทนสีดำนะคะ อันนี้โอท็อปของเราก็ ช่วยกันนะคะ ผลิตเพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านนะคะ แล้วก็ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนานะคะ สินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าใดๆที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีนะคะ อยู่ที่ไหนเราก็จะหยิบยกขึ้นมานะคะ เพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มใน สินค้าที่มีอยู่นะคะ
เมื่อศิลปะผ้าทอยุคเก่านำมาผสมผสานกับแนวคิดของผลิตภัณฑ์ เราจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้สอยได้ดี มีราคาและสร้างความภาคภูมิใจจากผู้ผลิต ด้วยลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ กรรมวิธีที่พิถีพิถันในการสร้างสรรค์ผ้าทอ รวมถึงการนำไปประยุกต์เพื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้าถึงมือผู้บริโภคได้ง่าย จากการนำสิ่งที่บรรพบุรุษส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น จนมาถึงยุคปัจจุบัน ผ้าทอที่เคยเป็นเพียงภูมิปัญญาชาวบ้านที่ใช้กันในครัวเรือน กลายมาเป็นหัตถกรรมที่ทรงคุณค่า สร้างมูลค่าให้กับผู้สืบทอดศิลปะผ้าทอตลอดไป